ค่ะร้านเพชรบูรณ์ปลางามนะคะ วันนี้มานำเสนอคันโหดๆนะคะ งานหนัก เป็นคันยอดนิยมเลยนะคะ มาแนะนำกันเลยตัวนี้ เป็นคันไบสันนะคะ รุ่นกระทิงดำความยาวนะคะจะอยู่ที่ 7 ฟุตค่ะเวท 12-25 ค่ะ ตัวนี้สีดำดุนะคะ ตัวนี้สวยเท่มาก ราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้ราคาหลักร้อยนะคะ แต่คุณภาพหลักพัน เป็นคันท่อนเดียวนะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 7 ฟุตค่ะ เวทหนักนะคะ 12-25 เลย อย่าพลาดนะคะนานะ สายชะโดสายงัดนี่อย่าพลาดนะคะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ เป็นคันกาไฟนะคะ ตัวนี้ แบงค์คันจะเพียวนะคะ แล้วมาพร้อมกับความเหนียวเบา นานาสามารถตีได้ทั้งวันค่ะ หวดได้ทั้งวัน แบงค์เพียวสวยงามนะคะ เรามาดูที่ปลายไกด์กันค่ะ เป็นไกด์เล็กนะคะ ที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ตัวนี้ข้อดีนี่เพียบเลยนะคะ คือ จะช่วยไกด์เล็กๆเนี่ยจะช่วยเรื่องลดน้ำหนักคันเบ็ดนะคะ แล้วก็ส่งสายได้ดี ส่งสายได้ไกล รีดสายได้ไกลขึ้นนะคะ นิ่งมาก แล้ววางไกด์ถึง 10 ตัวนะคะ ตัวนี้เพิ่ม power lift เนี่ยทำให้คัน เพิ่มแรงอัดแข็งแรงขึ้นนะคะ ตัวนี้ มาราคาเบาๆประหยัดนะคะ พร้อมส่งเลยนะคะใส่ EMS ส่ง EMS ใส่ท่อ PVC อยู่ที่ 900 บาทเท่านั้นนะคะ นานาสนใจทักแชทร้านเพชรบูรณ์ปางงามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ